ยายกินข้าวง่าย หมกปลาขะแยง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่บ้าน ผลไม้เลาก็มีกล้วย มีมันแก้วปิ้ง มีบักหุ่งสุก แซ่บบ่ยาย
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บ
เอิ้นลูกเอิ้นหลานกินข้าวนำแหน่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแหน่
ๆเด้อแซ่บก่อนนะไม่กินข้าวนำยายนะ
หมกปลาขะแยงเด้หั้นแซ่บอยู่ ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีตู่ ใส่ข้าวเบียร์ แกงก็แกงไก่บ้าน บักหุ่งซุมนี้บ่หวานปานใด บ่แม่นฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์บ่ทันได้เหิมอยู่ บ่ทันได้เหลืองอีกอยู่ ปิ้งมันแก้วก็แซ่บเดะน่ะยาย หวานอยู่ แก้วก็ซื้อยายวานนั่นล่ะ